สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นประการใดนะครับแต่มีข่าวลือนะครับว่าอิหร่านเนี่ยสามารถทดสอบอาวุธนิวเคลียร์สำเร็จแล้วหรือไม่นะครับเพราะพบมันมีการสั่นสะเทือนคล้ายๆแผ่นดินไหวนะครับใกล้ๆกับโรงไฟฟ้านะครับพลังงานนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับเขาสันนิษฐานว่าตอนนี้เนี่ยอิหร่านประสบความสำเร็จ ระเบิดนิวเคลียร์แล้วหรือไม่นะครับดูข่าวแปลต่างประเทศจีนกันนะครับ ความหวาดกลัวอิสราเอลของระเบิดนิวเคลียร์อิหร่านเพิ่มสูงขึ้นคำวิงวอนของผู้ตรากฎหมายต่อเนทันยาฮูท่ามกลางการโจมตี IDF ต่อการเตรียมพร้อมเตหะรานหรือไม่ ความแตกตื่นในอิสราเอลนะครับกำลังเติบโตขึ้นเหนือบรรดารายงานทดสอบระเบิดนิวเคลียร์อิหร่านผู้ตรากฎหมายนะครับของพรรคเนทันยาฮูนะสร้างการร้องขอใหญ่นะครับต่อรัฐบาล ถ้าหากอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธนะครับนิวเคลียร์นะใส่บนจุดๆผู้ตรากฎหมายของอิสราเอลนะครับตระหนกการวิงวอนของผู้นำนะพรรคปกครองอิสราเอลนะครับขณะที่เนทันยาฮูวางแผนที่จะโจมตีอิหร่านสมาชิกรัฐสภาของอิสราเอลนะครับมอเช่ซาดานะจากพรรค MK ของเนทันยาฮูนะครับได้สร้างคำวิงวอนร้องขอหนึ่งต่อรัฐบาลซาดานะครับได้ถูกรายงานนะครับว่าได้เรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีอิสราเอลที่จะออกคำสั่งหนึ่งการโจมตีต่อบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านเขาได้เสนอการโจมตีนะครับในการโต้ตอบเอาคืนสำหรับการโจมตีขีปนาวุธนะของเตหะรานในวันที่ 1 ตุลาคมนะ Times of Israel รายงานคำวิพากษ์วิจารณ์ของซาดานะครับได้มาท่ามกลางการคาดเดาว่าอิสราเอลนะครับได้อยู่บนยอดของการเริ่มโจมตีต่ออิหร่านผู้ตรากฎหมายอิสราเอลนะครับต้องการบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกระเบิดกล่าวโดยนะครับมอเช่นะซาดานะจากพรรคลิคุด MK ต่อวิทยุนะครับ103 FM จากแหล่งข่าว Times of Israel นะครับว่า ผมคิดว่านายรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูต้องการที่จะทำอะไร ที่นะครับเป็นสิ่งดีๆสำหรับรัฐอิสราเอลเขาในขณะนี้นะครับมีหนึ่งโอกาสทางประวัติศาสตร์ที่มีเอกลักษณ์ที่จะถูกจดจำในบรรดาหนังสือประวัติศาสตร์ ว่าเป็นหนึ่งนะผู้ปกป้องของอิสราเอลและพวกตะวันตก และทั้งหมดที่เขาต้องการที่จะทำคือที่จะโจมตีบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์นั้น สิ่งนั้นคืออะไรที่ต้องการนะที่จะถูกกระทำคิดว่าอะไรนะอาจจะเกิดขึ้นในการโจมตีล่าสุดถ้าหากอิหร่านนะไม่ได้มีบรรดาขีปนาวุธนะครับแบบทิ้งตัวแต่มีหนึ่งระเบิดนิวเคลียร์มากกว่า อะไรนะครับที่บรรดา ชาวอิสราเอลนะครับอาจจะทำหรือไม่การเก็บสะสมน้ำขวดที่หลบภัยระเบิดต่างๆอาจจะนะไม่ได้ช่วยเหลืออะไร ผู้ตากฎหมายอิสราเอลนั้นนะครับยังได้รับทราบนะครับนะถึง ความสลับซับซ้อนนะของการเคลื่อนไหวหนึ่งเช่นนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาได้เสริมเพิ่มว่าพวกเขาควรจะประสานความร่วมมือกับสหรัฐการทดสอบนิวเคลียร์ของอิหร่านภายหลังการโจมตีต่ออิสราเอลมีการคาดเดาที่กำลังเติบโตขึ้นของอิหร่านกำลังดำเนินการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์เป็นครั้งแรกของพวกเขาข่าวลือต่างๆของหนึ่งการทดสอบนิวเคลียร์ใต้ดินได้ถูกจุดประกาย โดยแผ่นดินไหว นะครับหนึ่งในอิหร่าน หนึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 4.5 ได้ถูกรายงานจากจังหวัดนะครับเซมนานของอิหร่านในวันที่ 5 ตุลาคม ความลึกและความใกล้เคียงนะของแผ่นดินไหวนั้นต่อสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับทางนิวเคลียร์เนี่ยได้สร้างความตกตะลึงอิหร่านนะครับไม่ได้ทั้งยืนยันหรือปฏิเสธการกล่าวอ้างนั้นเกี่ยวกับเหตุการณ์นิวเคลียร์ที่มีความเป็นไปได้นั้น การทดสอบนิวเคลียร์นะที่ตกเป็นข่าวลือได้มาหลายวันนะครับภายหลังบรรดาการโจมตีล้างแค้นของอิหร่านต่ออิสราเอลในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับอิหร่านได้เริ่มการโจมตีโดยตรงเป็นครั้งที่ 2 ที่เคยมีมาต่ออิสราเอลด้วยบรรดาขีปนาวุธนะครับ180 ลูกอิหร่านได้กล่าวอ้างว่าการโจมตีนั้นได้สร้างความเสียหายขนาดใหญ่ที่บรรดาที่ตั้งต่างๆทางการทหารของอิสราเอลอิหร่านนะครับได้ เรียกนะครับการโจมตีนั้นนะว่าเป็นการล้างแค้นสำหรับการสังหารของหัวหน้าฮามาสแล้วก็เจ้านายของเฮซบอลเลาะห์นะครับมันข่าวแปลต่างประเทศจีนนะครับก็เป็นการนะบอกเตือนนะครับแล้วก็เป็นความสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวนะครับของชาวอิสราเอลนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนะอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านมีอยู่จริงประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยตามข่าวลือต่างๆถ้าการยิงของขีปนาวุธนะไฮเปอร์โซนิกหรือความเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดเนี่ยของอิหร่านในวันที่ 1 ตุลาคมนะครับ ถ้ามันไม่ได้มีแค่นั้นล่ะไม่ได้มีเฉพาะขีปนาวุธนะเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดแบบทิ้งตัวล่ะแล้วมันถ้าเกิดมันติดหัวรบนิวเคลียร์เข้ามาแล้วยิงใส่อิสราเอลต่อมาในภายหลังเนี่ยจะรับมือยังไงนะครับ คือแค่ที่หลบระเบิดธรรมดาจะไม่พอนะครับหรือว่าการสะสมเสบียงน้ำดื่มอาจจะไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าก็ต้องระมัดระวังดีๆนะเพราะว่าคิดดีๆก่อน นะเพราะว่าเราก็ไม่ทราบนะครับว่าอิหร่านเนี่ยมีอาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าถ้ามันลุกลามบานปลายขยายตัวเนี่ยแล้วอิหร่านนะครับได้ตัดสินใจใช้นิวเคลียร์นะติดเข้ามาในขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกเนี่ย ก็น่าคิดเหมือนกันนะว่าอันตรายขนาดไหนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ